สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีกับตำแหน่งนะ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของการได้รับตำแหน่งแบบร้อนๆหมาดๆเลยค่ะ กับมิสแกรนด์อุบลราชธานี
ค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวน้องเอเธอร์เองก็เป็นคนอุบลค่ะ ก็เลยอยากจะเป็นสายสะพายของจังหวัดอุบลด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกที่แบบว่าดีใจที่มีจัดงานได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เอเธอร์นะคะ ก็จะพยายามฝึกฝนต่อไปนะคะ ในสิ่งที่เอเธอร์พลาดตรงไหนค่ะ
อืม ก็ยินดีกับน้องด้วยนะ
และ ค่ะแล้วน้องเอเธอร์เป็นยังไงบ้างกับการเก็บตัวหลายวัน มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย มันคุ้มไหมแล้วแบบเรา
สำเร็จ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดไหนมา
ตัวเอเธอร์เตรียมพร้อมมา 100%เลยค่ะ แล้วที่เก็บตัวไปประมาณ 3 วันก็รู้สึกมีความสุข happy enjoy กับพี่ๆทุกคน แล้วก็พี่ staff พี่เลี้ยงในกองค่ะ
อืม
แล้วความสัมพันธ์ของอ่าที่กองด้วยกันนะคะเป็นยังไงคะเพื่อนๆน่ารักไหมสนุกไหมกับทีมอ่าผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ด้วยกันนะคะ
น่ารักค่ะ สนุกค่ะ แล้วก็พี่ๆก็ให้คำปรึกษาเป็นกันเองมากเลยค่ะ
อยากขอกำลังใจชาวอุบลยังไงบ้างคะ กับการที่เราจะไปต่อในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ค่ะ เอเธอร์เองนะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ฝากส่งกำลังใจให้เอเธอร์ไปกองใหญ่ด้วยด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า มีโอกาสจะเตรียมตัวไปกองใหญ่ มีอะไรบ้างที่ยังยังเรายังคิดว่าจะต้อง เอ่อพัฒนาอีก
เอเธอร์คิดว่าเรื่องการพูดค่ะ แล้วก็เรื่องการเดินค่ะ แต่ว่าเอเธอร์ก็จะพยายามเต็มที่แล้วก็จะฝึกฝนให้เต็มที่ค่ะ แน่นอนว่าเข้ากองใหญ่จะได้เห็นเอเธอร์ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
อ่ายินดีกับตำแหน่งนี้ด้วยนะ โอ้โห มิสแกรนด์อุบลราชธานีปี 2525 ยินดีกับน้องเอเธอร์ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
โอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เคครับ.